เสือแบล็คพร้อมรีแมตช์เคียมรันลั่นดังจะไม่ใช่หนังม้วนเดิม เสือแบล็คทอพราน สี่สิบเก้า ออกมาโต้ตอบแล้วหลังเคียมรันนาบาติท้าทายให้รับคำท้ามารีแมตช์กันอีกครั้งที่สนามมวยเวทีลุมพินีซึ่งนักชกไทยยืนยันว่ารอพร้อมปะทะกับคู่ชกเก่าเสมอและผลลัพธ์จะไม่เหมือนไฟที่แล้วแน่นอน หลังจบเกมเคียมรันพูดถึงชื่อของเสือแบล็คที่เคยชกกันมาก่อนหน้านี้หนึ่งครั้งที่ประเทศรัสเซียซึ่งเขาสามารถเอาชนะน็อกมาได้โดยเจ้าตัวเผยว่าเขายินดีพร้อมให้เสือแบล็ครีแมตช์ในสนามมวยเวทีลุมพินี หากได้โคจรมาเจอกันอีกครั้งผมอยากให้โอกาสเสือแบล็คได้ล้างตาเพราะเมื่อปีก่อนเขามาชกที่รัสเซียบ้านเกิดของผมผมน็อกเขาได้ในเวลาเพียง ยี่สิบเอ็ด วินาทีของยกแรกตอนนี้ได้ยินข่าวมาว่าเขาอยากรีแมตช์กับผมผมจึงอยากให้เขาได้แก้มืออีกครั้งในบ้านเกิดของเขาและถ้าผมสามารถเอาชนะน็อกเขาได้เป็นครั้งที่สองก็น่าจะถึงเวลาเหมาะสมแล้วที่บอสชาตรีจะมอบสัญญานักกีฬา ONE ให้ผมครับ เมื่อได้ยินคู่ปรับเก่ากล่าวดังนั้นเสือแบล็คก็ออกมาตอบกลับเคียมรันแบบทันควันพร้อมส่งสารไปถึงจอมบูรัสเซียว่าเขาพร้อมจะคิดบัญชีแบบทบต้นทบดอกเช่นกัน ไฟแรกที่เจอกันตอนนั้นผมมีปัญหาหลายอย่างไม่พร้อมเต็มร้อยเลยไปแพ้น็อกเขาที่รัสเซียเห็นเขาบอกว่าอยากให้ผมแก้มือผมก็รอโอกาสเมื่อวันนั้นมาถึงเราจะได้เจอกันครับ ไฟที่สองจะไม่เหมือนไฟที่แล้วแน่นอนฝากถึงเคียมรันนะครับเตรียมตัวไว้ให้ดีผมรอโอกาสแก้มือกับคุณอยู่เหมือนกัน ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องฮิตประเด็นฮอตด้วยกราบขอบพระคุณอย่างสูง